แจ้งข่าวดีสำหรับกลุ่มนี้โดยเฉพาะใช้สิทธิฟรีทั่วประเทศเรื่องอะไรฟังด่วนก่อนจะไปรับชมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลยกระดับการเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขเพิ่มสิทธิบัตรทองตรวจแลบฟรี ยี่สิบสี่ รายการที่คลินิกเทคนิคการแพทย์ สิบเจ็ด แห่ง เตรียมขยายทั่วประเทศเร็วๆนี้นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าเพื่อเป็นการยกระดับการเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขครอบคลุมการตรวจคัดกรองโรคมากยิ่งขึ้นและเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเพิ่มขึ้น รัฐบาลโดยสภาเทคนิคการแพทย์ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช ให้บริการตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือ Lab Laboratory Lab ยี่สิบสี่ รายการฟรี ให้กับผู้ใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสิทธิบัตรทองที่คลินิกเทคนิคการแพทย์ ซึ่งเป็นหน่วยบริการรับส่งต่อเฉพาะด้านที่เข้าร่วมโครงการสำหรับบริการตรวจแลบ ยี่สิบสี่ รายการประกอบด้วย หนึ่ง ตรวจการตั้งครรภ์ สอง ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้และ สาม ผู้ป่วยนอกโรคเรื้อรังที่มีใบส่งตรวจจากแพทย์ก็สามารถเข้ารับบริการตรวจเลือดและปัสสาวะอีก ยี่สิบสอง รายการ นางสาวรัชดากล่าวว่าผู้ใช้สิทธิบัตรทองสามารถรับบริการตรวจที่คลินิกเทคนิคการแพทย์ที่เข้าร่วมโครงการโดยสังเกตจากสติกเกอร์หรือโลโก้ที่ระบุข้อความคลินิกเทคนิคการแพทย์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งเป็นคลินิกเทคนิคการแพทย์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานห้องปฏิบัติการ ใช้วิธีการตรวจที่เป็นมาตรฐานและให้ผลการตรวจได้อย่างถูกต้องและแม่นยำซึ่งปัจจุบันเปิดให้บริการนำร่องแล้ว สิบเจ็ด แห่งและเตรียมพร้อมให้บริการทั่วประเทศเร็วๆนี้ ในอนาคตจะเพิ่มบริการผู้ใช้สิทธิบัตรทองได้รับบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคที่คลินิกเทคนิคการแพทย์มากขึ้นเช่นตรวจวัดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด จำนวนเม็ดเลือดและความเข้มข้นเป็นต้นนางสาวรัชดากล่าว ทั้งนี้ทางช่องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับฟังรับชมและเป็นกำลังใจให้ทางแอดมินและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ